แล้วค่ะอยู่เขาใหญ่
สวยไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอะไรกันก่อนคะ
ไป
เช็คอิน สวยไหม
นี่ ว้าวมีแกะ ในนี้ไม่มีงูแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เราเจออะไร
งูเขียว
<laughs>
งูเขียวเดินไปแล้วก็เจอคนอังกฤษแล้วเขาก็บอก snake แม่ก็เลยหันไป
อ่า
แม่ตกใจกรี๊ดอ้า
ลองซ้ำ นี่เจ้าหญิง โอ้โห จะพักล้มแตะ
ถึงห้องแล้วมารีวิวห้องกันนี่เป็นโซฟาส่วนนี่เป็นเตียง
นุ่มไหม
นุ่มแล้วก็ที่สำคัญมีตุ๊กตาให้ยืมด้วย
น้องแกะให้นอน
ลูกแกะ พ่อแกะที่พ่อชอบ
อ่ะไป ดูระเบียงไหม
นี่แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ เดี๋ยวก็มี
เปิดไปนี่เห็นระเบียง ว้าววันนี้เราไปทำไม ฝนตก นี่ ไปดูซิข้างนอกมีอะไร ฝนตกฉ่ำเลย ฝนตกฉ่ำมากๆโอ้
Hey you รู้นะ ไปเล่นน้ำกันค่ะ
เดินนำไปเลยค่ะ ไกลไหมกะ
น้ำอุ่นสีจ๋า
น้ำอุ่นมากใช่ไหมมันเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่36
โอ้ไม่
ไปค่ะ ห้องเราใกล้สระว่ายน้ำนิดเดียว ใช่ไหม
ทำไมมีเสียงอะไรใหญ่อะ
ถึงแล้วค่ะ สระว่ายน้ำของเรา
อยู่นี่สระเด็กนี่สระใหญ่
นี่สระผู้ใหญ่นะ
สระใหญ่ใหญ่มากมากเลย
วิวสวยไหม สวยไหม น้ำอุ่นด้วยนะ
น้ำอุ่น
บรรยากาศโรงแรมเป็นไง ดีไหม
ลงแล้วนะ
อย่าเพิ่งสิ
อ้าวและ ลืมเอารองเท้าแตะมา
รองเท้ายังไม่ถอดเลย
ก็โทรหาพ่อให้บอกว่าเอารองเท้าแตะมาด้วย โอ้โหน้ำยังอุ่นน่ะนี่ร้อนร้อน
ค่อยๆลง ร้อนเหรอ
ร้อนเลยอ่ะ
อุ่นๆนะ เขาเท่าไหร่ 36 องศา ลึกเปล่า ลึกเปล่า
ไม่ลึก สบายเกินเลย
ไงคะ สนุกไหมคะ
ข้าวเช้ากันค่ะ
ปากเลอะหมดแล้ว ขนมปังทาอะไรครับ
ดูไฮล่า
ข้าวเช้าอาหารเช้าที่นี่เป็นไงบ้าง
เออ
อร่อย มีให้เลือกเยอะเนอะ วิว กินทานข้าวเช้า เก็บท่าค่ะท่าอะไรตลกตลก นี่คือทำท่าตลกตลก อันนี้คือ เก็บไว้
ลงมานี่
อ่ะไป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  อ่ะหยุดกัน อ่ะ
อะไร
เรามาเที่ยวไหนกัน
เออลืม
Assana cafe ใช่ไหม
Assana cafe
อ่ะไป อ่ะไป
อาสนะ
ไป
If we could get together, we'd be something. I think you're really something all the same.
มีผีเสื้อด้วย
If I was ever given one more chance now to waste a day with you's my favorite game. 'Cause when I see you smile, my heart just skips a while.
ไหวไหม <laughs> ได้อยู่นะ
I think you're really something, that's a fact.
บ๊ายบาย ไปเลย มา
And with each brand new day, you know I'll always say, I think you're really something, that's for sure.
บุนบุน <laughs>
If we could get together, we'd be something.
โอ้
I think you're really something all the same.
โอ้ยเหมือนรถไฟจริงๆเลยเวลา
If I was ever given one more chance now to waste a day with you's my favorite game. 'Cause when I see you smile, my My heart just skips a while.
นี่
I think you're really something, that's a fact.
นี่สนามเด็กเล่น วิวเขาใหญ่นะคะ เวลา เป็นไงบ้าง เออ
And with each brand new day, you know I'll always say, I think you're really something, that's for sure.
ดอกไม้ สวยมากเลยเวลา
If we could get together, we'd be so you're really something all the same. If I was ever given one more chance now
ปลาเต็มเลยเวลา เดี๋ยวเรามา
ไม่เย็น
to waste a
ดูสิว่ามันจะ กิน
เย็นด้วย
day with you's my favorite
เด็กไหม
เรามาให้อาหารปลาใช่ไหม
game.
เวลา
'Cause when I see you smile,
เป็นไง
มีภูเขา
my heart just skips a while.
มี
ภูเขา
I think
ภูเขา
วิวสวยมาก
you're really something, that's a fact.
โอ
อ่ะนี่ไงอาหารปลาอยู่นี่
้ ปลามารอละ
แล้วนี่อะไรอ่ะหัวใจ
รอเดี๋ยว
ไม่ใช่
เขาใส่เงินไงมันจะได้ไม่ปลิวมี20
ใส่ตังไง
บาท อ้าวใส่เอาไหมเนี่ย
ปลากี่ถูก อ๋อ ปลากินเต็มเลย
And with each brand new day, you know I'll always say, I think.
โอ้ เหมือนที่บ้านไหม คราวนี้มันเล็กกว่าใช่ไหม ไป นี่ โอ้ต้องวนขวาหรือเปล่าลูก ต้องวนขวาหรือเปล่าบนทางโน้นหรือเปล่า <laughs> พ่อมารถดุกดิกแล้ว อะไรลงมาไหม